สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์ Great Pic on Your Post ภาพปังตังมาเพิ่มมูลค่าด้วย Facebook ในมือถือเพียงเครื่องเดียวค่ะ ดิฉันนางสาวอัครมณีรวีแสงสูนหรือว่าเรียกพี่มิลลิก็ได้นะคะ
และดิฉันนางสาวพิมพัชนกพงษ์สโรค่ะ หรือเรียกว่าพี่ปิ่นก็ได้ค่ะ
คอร์สเรียนนี้นะคะจะสอนให้ทุกคนถ่ายภาพสินค้าด้วยโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว ซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องพึ่งกล้อง DSLR และสามารถนำไปโพสต์บน Facebook เพื่อเพิ่มมูลค่าและก็เพิ่มกำไรให้กับคุณได้ค่ะ
โดยเราจะสอนนะคะเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับกล้องสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละค่ะที่เราใช้กันเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็เทคนิคการถ่ายภาพ การจัดองค์ประกอบของภาพนะคะ การตกแต่งภาพด้วยแอปพลิเคชัน Foodie ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการโพสต์ภาพถ่ายสินค้าของเรานะคะ ลงใน Facebook ค่ะ
และไม่ต้องกลัวเหงานะคะ ตลอดคอร์สเรียนออนไลน์นี้นะคะ จะมีมิลลิและก็พี่ปิ่นเนี่ยนะคะ คอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้เทคนิคบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการถ่ายภาพสินค้าด้วยสมาร์ทโฟนแก่ทุกคนเองค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปเจอกันในคอร์สเรียนออนไลน์นี้ได้เลยค่ะ ไปกันเลย เย้